สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะอยู่กับผมคือเก่าแล้วครับจานเต๋าโยกช่องเต๋าสายกลางเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องสิพามาเบิ่งแท่นอัดบั้งไฟของ ฝ่าเจริญเนาะครับเนาะฝ่าเจริญ นี่ เป็นแท่นสีน้ำเงินเนาะครับแท่น คือของผมเลยครับบล็อกลอยหาเส้นกัน นี่นะครับบล็อกนี่ ลอยหาเส้นกันครับนี่ ของตัวนี้เป็น คือกันนะครับนี่ ดึงเขาดึงออกกันแต่ว่าตัวนี้มีบล็อกสีหุ่นนำบ่ลูกพี่
มีนั่นครับ
นี่ครับ สวัสดีเพิ่นเนี่ยจ้องขาย
สวัสดีครับ
<laughs> จ้องขายเนาะครับขายฝ่าเจริญ ตัวนี้บล็อกสีหุ่นเนาะครับนี่พี่น้อง
บอกสีหุนครับ
บล็อกสีหุ่นอ๋อ
มาบอกครับ
อันนี้หัวบล็อกบ่ ยังคือหน่อยแต่หัวบล็อก
บ่มาโตที่ อันนี้แน่
อันนี้หัวบล็อกเนาะครับนี่
หนังมันอัดวิดีโอ
ใส่ไปแบบนี้เลยป่ะ
มี
ให้เธอเที่ยวเบิ่ง อ๋อนี่หัวบล็อกเนาะครับเนาะ
อันนี้ฟ้า
อันนี้ฝาตัวไหนฝาปิดตัวนี้
ปิดมัน
ฝาอันนี้ไอ้ท่อไอ้เอาอยู่บ่ โอ้ตัวนี้แท่น บล็อกเพิ่นมีสองขนาดเนาะครับเนาะอันนี้6หุน ออกก่อน ตัวนี้บล็อก6หุนเนาะครับเนาะ ไม้แรง ใส่ไม้แรงสีแดงนะครับ
20 ตัน
ใส่20ตันนะครับ ตัวนี้สากบ่
สาก4หุน
สาก4หุนเนาะ ให้เอาบล็อก4หุนมาใส่เบิ่งสวมเบิ่ง อ๋อ บ่ได้อัดมาด้นแล้ว
บ่ได้อัดรุ่นดอกบ่ได้อัดรุ่นดอก
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้อัดด้นแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปแต่งบล็อกให้เพิ่นแล้วก็สิ ไปแต่งบล็อกให้เพิ่นแล้วก็สิ ให้เพิ่นอัดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้มื้อนี้มาเยี่ยมเพิ่นก่อนให้เอาสากของเพิ่นมาให้เพิ่นเบิ่ง ตัวนี้เป็นสไตล์เดียวกันกับของผมเลยครับพี่น้อง สาก70 60 50 40แต่เพิ่นบ่ได้อัดโดนแล้วเบิ่งขึ้นขี้สนิมหมดแล้ว
เป็นสนิม
<laughs> บ่ทันได้เคาะสนิมอยู่ แต่ว่าสากไอ้4หุน4หุนมีจักอัน
มี2อันครับ2 อัน
4 หุนมี2สากบ่
2สาก
4หุนมี2สากเนาะครับ นี่ เอาบอกวิธีการเอาไม้แรงใส่เบิ่งเอาไม้แรงใส่ไปจากไหน อ๋อสั่นบ่ สปริงบ่มี
มี
แต่ว่าบ่ทันได้ใส่สปริงเนาะ แท่น อ๋อ นี่เนาะครับเพิ่นใส่ให้แม่แรงให้เบิ่ง แต่ว่าผมว่าบ่อยากให้เพิ่นไอ้ดึงออกดึงเข้าเนาะครับเพราะว่ามันบ่ได้ศูนย์เนาะครับ ใส่สปริงให้เบิ่ง อ๋อนี่พร้อมอัดได้เลยบ่
พร้อมอัดได้ครับ เดี๋ยวแต่ฝาบอกยังบ่ท่านนี้ครับ
เดี๋ยวผมสิไป
บอกหายครับบอกหาย
ฝาบล็อกหายเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดให้เพิ่น
ได้ซึมแน่นอนครับ
เดี๋ยว ผมก็สิไปเฮ็ดบล็อกตัวนี้ให้เนาะ
บอก6หุน
เอา4หุนเอาบล็อก4หุนใส่เบิ่งใส่แท่นเวลาอัด อ่ะ นี่เนาะเวลาใส่บล็อก4หุน อ๋อ แต่ รอบหลังได้สิมาอัด4หุนให้เบิ่งเนาะครับเนาะมี FC เพิ่นขอมาว่าเฮ็ดให้เฮ็ดอัด4หุนให้ครับแต่ว่าผมสิให้ ลูกชายเพิ่นอัดเนาะ ตัวนี้มารีวิวให้เบิ่งก่อน
อันนี้ก็มี
อันนี้
สี่หุนคือกันครับสี่หุน
หัวบล็อก4 หุนบ่
แม่น
อ๋อ
นี่อันนี้เป็นบล็อกเก่าครับนี่บล็อกสี่หุนเป็นบล็อกแม่นหัวมันเป็นบล็อกเก่า
บล็อกเก่าหัวมันบ่ อ๋อ
ผมเฮ็ด มาให้มันน้อยกว่านี้ครับบ่ต้องเคาะทราย
เดี๋ยวจะได้กะสิอัดให้เบิ่งเนาะครับเนาะแต่ว่า
ผมกึ่งตัวนี้มา ให้มันเข้าตัวนี้ได้
หัวบล็อก
ครับแม่น ครับได้ครับ วันนี้ผมก็สิใส่ทราย
ตัวนี้ได้ใส่ท้ายบ่
ใส่
ใส่
แม่น
ตัวนี้ก็ใส่
ใส่คือกัน
อ๋อเดี๋ยวจะได้กะผมสิมารีวิวให้อัดวิธีการอัดให้เบิ่งเทื่อนึงเนาะ ผมสิมารีวิววิธีการอัดให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องแต่ว่าสำหรับคลิปนี้บ่ได้มา อัดเนาะครับแต่ว่าสิเตรียมของไว้ก่อนเนาะ นี่เตรียม ฝาบล็อกตัวนี้6หุนก็หายเนาะครับนี่ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดใหม่ก่อนเฮ็ดใหม่แล้วก็สิมาแกะมาอัดให้เบิ่ง นี่เนาะครับแท่นอัดของนี่ ขายฝาเจริญเฮาเนาะนี่เดี๋ยวผมสิมาอัดให้เบิ่งรอบหลังเนาะครับเนาะแต่สำหรับคลิปนี้มารีวิวให้เบิ่งก่อนครับแต่ว่าตัวนี้มันสิมีบล็อก4หุนกับ6หุน2ตัวในแท่นเดียวเนาะครับเนาะ แต่สิอัด4หุนก่อนแล้วก็สิอัด6หุนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะฝากฟรีฝากหนองเก่าแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องสวัสดีครับ